สวัสดีค่ะ พี่วิค่ะ Beauty สี่ สวยแบบ สี่สิบ บวก วันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเรามา unbox กันอีกแล้วค่ะ เปิดกล่องส่องดู ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เพราะว่าของมาพร้อมๆกันก็ขออนุญาตเปิดต่อเนื่องกันเลยละกัน ซึ่งเรารู้แหละว่ามาจาก Canmake ค่ะ แล้วเราก็แอบเปิดดูแลขออนุญาตจริงๆ คือเรากำลังลุ้นว่า เอ๊ะ มันใช่ตัวที่เรากำลังจะไป ไป ไปสอยหรือเปล่านะ แล้วก็ใช่จริงๆ คือเห็นคนอื่นพูดถึงแล้วเราก็ชอบมาก เพราะจริงๆอ่ะ เราเคยมีหลายอย่างที่เป็นของ Canmake ตอนที่เราสมัยแต่งหน้ากันนะนึกออกไหม มันมีหลายตัวที่มันเลิศมากๆนะคะ ก็เป็น Product ที่อยู่ในใจพี่วิมายาวนานนะ ตัวนี้นะคะเป็น Canmake Marshmallow Finish Powder Abloom นะคะ โอ้อ่านว่า Abloom นะคะ ตอนแรกก็แบบ เอ๊ะ Abloom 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 ใช่ ตกหลุมรักเธอแหละ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเห็นแบบว่าใน ad ของแบรนด์เลยว่ามันดูน่ารักฟุ้งฟิ้งอะ เป็นแป้งหน้าไบรท์ค่ะทุกคน เออ ก็จะเน้นในเรื่องของการดูดซับความมันส่วนเกินนะ มาดูกันเลยดีกว่า ศูนย์อะไรอะทุกคน วีก็ดันเปิดสองสีพร้อมกัน อ่าศูนย์หนึ่ง ดูจากตรงนี้นะคะ นี่ ดูจากตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ นี่ ข้างในมีพับนุ่มๆแบบนี้นะคะ ชอบมากเลยพับแบบเนี้ย เวลาได้มาชอบเก็บ เพราะว่า เวลาตบตบตบอะ ตบกับรองพื้นก็เลิศมาก ศูนย์หนึ่งจะมีความแบบว่าม่วงๆชมพูเข้มกว่า ศูนย์สองคือจะมีความแบบว่าชมพูหวานหวานวิลงทับเลยได้ไหมอ่ะเนาะจะได้รู้กันไปเลย ขอลองศูนย์สองก่อนเพราะว่าแปรงเพิ่งล้างมา เออ ก็จะได้แบบพอสีอ่อนก็จะแบบว่า จะได้ไม่ไปติดตัวสีเข้มเนาะ แปรงในวันนี้นะคะเป็นของซุปเปอร์มัม เป็นแบบซีรีส์เก่าแล้วอะแต่ชอบมากความหรูหราอลังการนี้ซักหลายรอบมากนะ ขออนุญาตลองให้ดู ว่า ถ้าเราใช้แปรงมันจะให้ ผิวเป็นยังไงเนาะ ขอเลย อืมถ้าใช้แปรงเนี่ยก็จะมีความฟุ้งขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ไม่เยอะค่ะ มุ้ยแนะนำว่าใช้วิธีใช้แปรงแตะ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 แบบนี้ดีกว่านะคะ อ่ะ เราจะต้องเคาะออกนิดนึง อืม เห็นเห็นรอยมันตรงนี้เมื่อกี้ไหม เดี๋ยวให้ดูตรงมันๆตรงนี้เนาะ อันนี้คือตรงที่มันๆค่ะ โอ้ มันก็จะหายมันไปเลยนะคะ ผิวที่ได้ก็คือจะมีความให้ดูตรงที่มีริ้วรอยแล้วนะวิเป็นคนมีริ้วรอย ก็คือไม่ตกล่องที่ริ้วรอยนะคะ คือหน้าดูแบบ ดู matte ขึ้น แต่ว่าก็ไม่เวอร์วังนะ ไม่เวอร์วัง ไม่ได้ matte มาก คือที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพอเราอายุเยอะๆอ่ะ ผิวเราจะแห้ง พอหน้า matte มากๆ เราก็กลัว เพราะว่าเรากลัวแบบมันจะเน้นริ้วรอยอะไรเงี้ย ถ้ายังใช้สีเดิมอยู่นะคะ เพราะอยากรู้ว่า มันจะแตกต่างกันไหม อืม น่าจะออกชมพูอ่อนๆนิดๆนะคะ คือมันโปร่งแสงแหละ แต่วิปัดแก้มสีชมพูมาด้วย พอลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนทำให้หน้าดูแมตต์ขึ้น ไม่ได้ถึงกับแห้งจนแบบว่าเน้นริ้วรอยนะคะ แล้วก็ ขอใต้ตานิดนึง เพราะว่าตรงอื่นเขาสีสว่างกันหมดแล้วนะคะ <laughs> อืม แล้วก็มันดูหน้าแบบนวล เห็นไหม อันนี้ยังไม่ได้ทา อันนี้คือดูหน้านวลเลยนะคะ แล้วก็ ดูหน้าไบรท์ขึ้นจริงๆ ต่อไปขอดูสีศูนย์หนึ่งนะคะ สีศูนย์หนึ่งอันนี้จะออกเป็นชมพูเข้มกว่าแล้วก็ม่วง ค่อนข้างจะชัดเจนนี่สีใกล้เคียงกับชุดเราเลย มีความโปร่งแสงแต่ก็คือ มีความให้สีอ่อนๆละมุนละมุนแหละ อืม น้องๆที่แบบแต่งหน้าแบบว่า เผยผิวอะ วิว่าเอาอันนี้ไปอะน่าจะดีงาม ใครที่ชอบแบบว่าดูแบบดูหน้าสว่างหน่อยที่ออกอมชมพูอ่อนๆแบบเด็กๆน่ารักใสๆ สี่ศูนย์สอง โอเค แต่ถ้าแบบอยากได้แบบว่าดูหน้าแบบว่า เอ่อวิว่าข้างจริงๆข้างสีข้างเนี้ยที่เป็นศูนย์หนึ่งอะวิมีความรู้สึกว่ามันดูสว่างกว่านะคะทั้งที่จริงๆแล้วตัวเม็ดสีมันเข้มกว่า วันนี้ไปก่อนแล้วสำหรับการเปิดกล่องส่องดู ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย